การโจมตีของทหารไทยมุ่งเรื่องการปิดด่านเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์ มุ่งเรื่องของการลุกคืบเป็นสำคัญ 3 ยุทธการหลัก นะครับที่ดำเนินการอยู่ณปัจจุบันประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เขมรขวัญกำลังใจก็ไม่มีนะครับทหาร ก็พ่ายแพ้ นะครับก็อ้างว่าพอมีเครื่องบินทหารไทยพยายามปกปิดจริงๆแล้วเครื่องบินเนี่ยมันต้องใช้นำไปก่อนแล้วค่อยทหารราบทีหลัง เป็นหลักการรบปกติอยู่แล้ว สวัสดีครับพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศวันนี้ก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเวเนซุเอลาที่ใกล้จะเกิดสงครามเข้ามาทุกทีสหรัฐอเมริกาบีบ ทุกวิถีทางในขณะที่เรื่องราวของเขมรกับไทยยังคงเป็นประเด็น ในเรื่องของการเจรจาหยุดยิง
ฝันร้ายคืนคริสต์มาส พายุถล่มแคลิฟอร์เนีย น้ำท่วม ดินถล่ม ดับ 3 ชีวิต พายุฝนรุนแรงที่ถล่มหลายพื้นที่ของรัฐแคลิฟอร์เนียในช่วงคริสต์มาสทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มวงกว้าง มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 3 ศพ สังเวยคืนวันคริสต์มาส หน่วยงานพยากรณ์อากาศของสหรัฐคาดการณ์ว่า พายุฝนรุนแรงจัดจะยังคงส่งผลกระทบต่อเนื่องไปจนถึงวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่น โดยบางพื้นที่ของเทศมณฑลลอสแอนเจลิสมีปริมาณฝนสูงถึง 11 นิ้ว ทำให้ทางการต้องสั่งอพยพประชาชนในหลายจุด และปิดถนนสายหลักหลายเส้น มีรายงานว่าหน่วยกู้ภัยต้องเข้าช่วยเหลือประชาชนหลายครั้ง รวมถึงกรณีผู้ประสบภัยติดอยู่ภายในรถยนต์ ขณะที่ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ด้านผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียกาวิน นิวซัมได้ประกาศภาวะฉุกเฉินในนครลอสแอนเจลิสและหลายเทศมณฑลทางตอนใต้ของรัฐตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมา โดยจนถึงช่วงเย็นวันพฤหัสบดี มีประชาชนกว่า 100,000 คนทั่วรัฐประสบปัญหาไฟฟ้าดับ ศูนย์พยากรณ์อากาศของสหรัฐหรือ US Weather Prediction Center เตือนว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันหลายจุด พร้อมระบุว่าลำธารและแหล่งน้ำจำนวนมากอาจเอ่อล้น และอาจส่งผลกระทบต่อแม่น้ำสายใหญ่
ไม่กล้าบอก สื่อนอกตีข่าว เมียฮุนมาเน็ตเข้าร่วมพิธีศพของบรรดาทหารที่เสียชีวิตในปะทะตามแนวชายแดนกับไทย ตามรายงานของ AFP อ้างอิงโพสต์บน Facebook อย่างเป็นทางการ แต่ระบุความเคลื่อนไหวครั้งนี้มีขึ้น แม้ว่าทางพนมเปญไม่เคยแถลงตัวเลขความสูญเสียด้านกำลังพลใดๆ ความขัดแย้งด้านชายแดนที่มีมายาวนานระหว่างสองชาติอาเซียน ได้โหมกระพือขึ้นอีกรอบในเดือนนี้ สังหารผู้คนไป 23 รายในฝ่ายไทย เกือบทั้งหมดเป็นทหารและพลเรือน 21 รายในกัมพูชา ตามรายงานของ AFP อ้างอิงการนับอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตามสื่อมวลชนสัญชาติฝรั่งเศสแห่งนี้ ระบุว่าฝ่ายกัมพูชาไม่แถลงอย่างเป็นทางการใดๆ กับจำนวนกำลังพลที่เสียชีวิตไป นับตั้งแต่การสู้รบรอบใหม่ปะทุขึ้นในวันที่ 7 ธันวาคม ในข้อความที่โพสต์บนเพจ Facebook ของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ต ในช่วงค่ำวันพุธ 24 ธันวาคม ปิดจันธรรมนูนี สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง ได้แสดงความเคารพสรรเสริญบรรดานายทหารที่เสียชีวิต ในการสู้รบเพื่อปกป้องดินแดน จากสิ่งที่เธอกล่าวหาว่า เป็นการรุกรานของไทยผู้เป็นศัตรู รูปที่โพสต์บนสื่อสังคมออนไลน์เป็นภาพที่เธอถือธูปและปลอบโยนผู้คนใกล้ๆป้ายชื่อและรูปภาพของนายทหารที่เสียชีวิตอย่างน้อย2 คน มันน่าเศร้าเป็นอย่างยิ่งสำหรับประเทศและครอบครัว โพสต์ระบุ พร้อมเผยว่ารูปดังกล่าวเป็นภาพที่ปิดจันธรรมนูนีกำลังเข้าร่วมพิธีศพในจังหวัดตาแกว
ส่งสัญญาณกดดัน รมวกต.สหรัฐต่อสายคุยกับฮุนมาเน็ตฝ่ายเดียว เสนออำนวยความสะดวกเจรจากับไทย มาโก รูบิโอ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐในวันพฤหัสบดี 25 ธันวาคม แสดงความกังวลต่อสถานการณ์ความรุนแรงที่ยังคุกรุ่นระหว่างกัมพูชาและไทย ในการพูดคุยทางโทรศัพท์กับฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา พร้อมเสนออำนวยความสะดวกการเจรจาระหว่างสองชาติเพื่อนบ้านอาเซียน รูบิโอเน้นย้ำว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐ ปรารถนาสันติภาพ และความจำเป็นที่ต้องปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์อย่างเต็มรูปแบบ ถ้อยแถลงของกระทรวงการต่างประเทศอเมริการะบุ ทั้งสองประเทศลงนามในข้อตกลงสันติภาพในเดือนตุลาคม ณ เวทีประชุมซัมมิตอาเซียน ณ กัวลาลัมเปอร์ เมืองหลวงของมาเลเซีย โดยประธานาธิบดีทรัมป์และอันวาอิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย เป็นสักขีพยาน แต่ปฏิญญาดังกล่าวถูกระงับไป ตามหลังทหารไทยหลายนายได้รับบาดเจ็บจากทุ่นระมิดในจังหวัดที่อยู่ตามแนวชายแดน ท่านรัฐมนตรีรูบิโอเน้นย้ำต่อไปว่า สหรัฐเตรียมอำนวยความสะดวกการหารือต่างๆ เพื่อรับประกันสันติภาพและเสถียรภาพระหว่างกัมพูชาและไทย ถ้อยแถลงระบุ
ไม่เอาแล้วคว่ำบาตรอินเดียเลิกทำตามคำสั่งสหรัฐ หันกลับมาซื้อน้ำมันของรัสเซีย โรงกลั่นน้ำมันเอกชนรายใหญ่ของอินเดีย Reliance Industries ได้หวนกลับมาซื้อน้ำมันดิบของรัสเซีย หลังจากก่อนหน้านี้เคยระงับจัดซื้อตามมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐ ตามรายงานของสำนักข่าวบลูมเบิร์ก รัฐบาลสหรัฐกำหนดมาตรการคว่ำบาตรเล่นงาน Rosneft และ Lukoil สองบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ที่มีรัฐรัสเซียเป็นเจ้าของในเดือนตุลาคม บอกว่ามาตรการนี้มีเจตนาเพื่อเพิ่มแรงกดดันต่อภาคพลังงานของรัสเซียเกี่ยวกับความขัดแย้งในยูเครน มาตรการคว่ำบาตรดังกล่าวทำให้บริษัทต่างๆทั่วโลก ในนั้นรวมถึงบรรดาโรงกลั่นอินเดีย ปรับลดการทำธุรกรรมกับสองบริษัทน้ำมันรายใหญ่ของมอสโก ก่อนเส้นได้วันที่ 21 พฤศจิกายน อย่างไรก็ตามล่าสุดแหล่งข่าวใกล้ชิดกับประเด็นนี้ เปิดเผยกับบลูมเบิร์กในวันพุธที่ 24 ธันวาคมว่า Reliance Industries กำลังเสาะหาน้ำมันดิบลดราคาจากแหล่งที่มาที่ไม่ถูกคว่ำบาตร ทางบริษัทได้ติดต่อเรือบรรทุกน้ำมัน Aframax ของ Rus Export บริษัทสัญชาติรัสเซีย และกำลังอยู่ระหว่างลำเลียงน้ำมันไปยังโรงกลั่นจำนาการ ที่มีศักยภาพกลั่นน้ำมัน 660,000 บาร์เรลต่อวัน และเป็นโรงกลั่นที่ป้อนอุปทานสู่ตลาดเชื้อเพลิงภายในประเทศ
สถานทูตกัมพูชาในหลายประเทศเตือนพลเมืองของตัวเองและนักท่องเที่ยว ให้หลีกเลี่ยงเดินทางไปกัมพูชาผ่านสนามบินไทย หรือสายการบินของไทย อ้างเผชิญปัญหาที่ไม่เป็นธรรมมากมาย เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 25 ธันวาคม 2568 สถานทูตของกัมพูชาในหลายประเทศ เช่น ออสเตรเลีย อังกฤษ และญี่ปุ่น ออกประกาศผ่านเพจ Facebook อย่างเป็นทางการของตัวเอง เตือนให้พลเมืองและนักท่องเที่ยว หลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านสนามบินไทย หรือสายการบินของไทย เพื่อเข้าสู่กัมพูชา อ้างต้องเผชิญกับปัญหายุ่งยากเกินปกติมากมาย ประกาศของสถานทูตกัมพูชาประจำออสเตรเลียอ้างว่า มีรายงานเกี่ยวกับความยากลำบากที่นักเดินทางไปยังราชอาณาจักรกัมพูชาต้องเผชิญ ในระหว่างการต่อเครื่องหรือทรานสิตในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักเดินทางชาวยุโรปบางส่วนที่ต่อเครื่องในประเทศไทย ได้ถูกตรวจสอบด้วยมาตรการที่เกินกว่าเหตุและไม่สมเหตุสมผล มาตรการดังกล่าวรวมถึงการซักถาม และขั้นตอนการดำเนินงานที่ยาวนานก่อนขึ้นเครื่อง การเรียกร้องหลักฐานแสดงทรัพยากรทางการเงินที่เพียงพออย่างไม่ยุติธรรม และการตรวจสอบการจองที่พักในกัมพูชาอย่างเข้มงวดเกินไป
ประเด็นเรื่องของเวเนซุเอลานะครับที่ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกานำเรือรบไปตรึงกำลังที่บริเวณทะเลแคริบเบียน นะครับ นอกจากนั้นก็มีการโจมตีเรือที่ผ่านไปมากว่า 20 ลำมีคนเสียชีวิตกว่า 88 ราย นะครับ นอกจากนี้ก็ ยังมีการยึด เรือบรรทุกน้ำมันนะครับ ของเวเนซุเอลา ทั้งหมดนะครับที่ผ่านน่านน้ำทะเลแคริบเบียน ในขณะที่มีการแฉว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเสริมกำลังในทะเลแคริบเบียนเพิ่มเติมนะครับท่ามกลางความตึงเครียด กับทางฝั่งเวเนซุเอลาเพิ่มเติมอีกนะครับแล้วก็มีการจัดวางกำลังใกล้ เวเนซุเอลา โดยผ่านการเพิ่มกำลังพลในทะเลแคริบเบียนท่ามกลางความตึงเครียด นะครับระหว่างสหรัฐอเมริกานะครับกับเวเนซุเอลาซึ่ง Wall Street Journal ได้รายงานในเรื่องนี้ ในขณะที่มีการ ตัดท่อน้ำเลี้ยง นะครับโดยสหรัฐอเมริกาเน้นกักกันน้ำมันนะครับของเวเนซุเอลาตลอด 2 เดือนข้างหน้า นะครับเจ้าที่ได้มีการระบุ กับรอยเตอร์ นะครับบอกว่าทางสหรัฐอเมริกานะครับได้มีคำสั่งจากทำเนียบขาวหรือทางทรัมป์ ให้มุ่งไปบังคับใช้มาตรการกักกัน น้ำมันของเวเนซุเอลาเป็นเวลาอย่างน้อย 2 เดือน ซึ่งบ่งชี้ว่าขณะนี้วอชิงตันสนใจที่จะ ใช้มาตรการเศรษฐกิจมากกว่าการกดดันทางทหาร นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีรายงานว่าจะนำกำลังทหารบุกเข้าไปในพื้นที่ แต่ปรากฏว่า รัสเซียกับจีนนะครับไม่เห็นด้วยและยืนข้างเวเนซุเอลา นะครับสถานการณ์ตอนนี้ในทะเลแคริบเบียนเวเนซุเอลาก็เป็นไปด้วยความตึงเครียดส่งผลต่อสภาวะเศรษฐกิจ ของโลกด้วย
โอ้โห ดอกนี่
จัง
จังเลยลูกดอกนี่
โอ้สเก็ตเข้าไปใหม่ทั้งคนนะ
สวัสดีจากอำเภอกันทรลักษณ์วันที่ 24 ธันวาคม สถานการณ์ล่าสุดหลังการประชุม GBC ซึ่งทางคณะของกัมพูชามาก็สายมาประชุมอยู่ 35 นาทีก็กลับไป และตอนหัวค่ำมันก็ยังยิงมาอยู่ ก็ควรจะตั้งคำถามครับว่าต้องการเจรจาหยุดยิงเพื่อสันติภาพที่ยั่งยืน หรือจะมาตุกติกเพื่อซื้อเวลาเติมของเติมกำลังพล แล้วก็กลับมาทำแบบเดิม พวกเราสูญเสียไปเท่าไหร่ ทหารกล้าทุกท่านที่ออกรบ ปกป้องชีวิตประชาชนพวกเราอยู่จนถึงทุกวันนี้ บาดเจ็บล้มตายเอาชีวิตเข้าแลกกันไปเท่าไหร่ พลเรือนประชาชนลูกหลานของเราที่ถูกระเบิดที่เขาไม่ได้ผิดอะไรเลย ที่เสียชีวิตไปฟรีๆเท่าไหร่ ประชาชนที่อพยพไม่ได้กลับบ้านกลับช่องเลือกสวนไร่นาวัวควายตายทิ้งหมดไม่ได้ทำมาหากิน เราเสียหายเดือดร้อนไปเท่าไหร่ ทหารและประชาชนชายแดนเสียเลือดเสียเนื้อเสียน้ำตามาจนถึงจุดนี้ เราจะไม่เอาสันติภาพจอมปลอมแบบรอบที่แล้วเด็ดขาด เพราะฉะนั้นแสดงความจริงใจออกมาครับ ว่าจะยุติการยิงจะรับผิดชอบผลของการกระทำของตัวเอง ทุกสิ่งที่ผู้นำและทหารกัมพูชาละเมิดกติกาสากลทำร้ายพลเรือนไทย วางทุ่นระเบิดออกมายอมรับรับผิดชอบ หาทางออกร่วมกัน และสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืน แสดงความจริงใจนั้นออกมาสิครับ แต่ถ้าจะทำเป็นมาขอคุยขอยุติการยิง เพื่อซื้อเวลาในการเติมอาวุธเติมกระสุนเติมกำลังพล แล้วมาทำร้ายประชาชนไทยอีก คุณเล่นผิดคนแล้วครับ ทหารทั้งแนวหน้าแนวหลังประชาชนไทย จะไม่ยอมให้คุณมาทำร้ายเราอีกแล้วครับ
អា ម៉េចចរិតខ្មែរយើងចូលចិត្តលួងចិត្តខ្លួនឯងម៉ែនេះអារូបភាពដែលថៃគេផុសគេថាគេបានគ្រប់គ្រងប្រាសាទតាក្របីហ្នឹងហើយលើនៅភ័យនៅខាងបណ្ដាញសារបណ្ដាញសង្គមខ្មែរឃើញអូថៃបោកទេអូបែកធ្លាយហើយអីហើយអីហើយរហូតដល់ page បាយ័ន TV ប៉ុន្តែរូបភាពនេះអាចចេញមកពីបាយ័ន TV ឥឡូវមានគិតមានឆ្ងល់ទេហេតុអីមិនប្រឹងលាក់ប្រឹងលៀមប្រឹងលួងចិត្តខ្លួនឯងម៉ែនៅពេលដែលសារព័ត៌មានធំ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 គេផ្សាយជាលក្ខណៈថាថៃបានផុសថាគេបានគ្រប់គ្រងប្រាសាទតាមាន់ប៉ុន្តែសួរថាក្រសួងការពារជាតិខ្មែរនឹងចេញបកស្រាយយ៉ាងណាហើយបើសិនជាថាអានឹង AI អានឹងប្រឌិតអញ្ចឹងគេស្បាច់ផ្ដាច់ស្ពានអូជីគេផ្ដាច់ស្ពានមេទឹកគេឈូសវងមូលអាស្អីគេនេះអានឹង AI ដែរអីប្រឌិតដែរអីបើខ្ញុំនិយាយទៅថាខ្ញុំមិនកាន់ជើងខ្មែរខ្ញុំចង់និយាយការពិតហើយយើងអួតថាយើងជាជនរងគ្រោះថៃឈ្លានពានតែរូបភាពហ្នឹងបែកធ្លាយហើយថៃថោកទាបណាស់យករូបភាពថត green screen អា screen បៃតងនឹងយកមកកាត់តអញ្ចឹងបើគេថតចឹងមែនគេបញ្ចេញអារូបថតនឹងឲ្យពួកឯងខែឃើញពួកឯងយកនេះរូបថតដែលមានអាផ្ទាំងខៀវសម្រាប់កាត់តនេះមកដាក់នេះបើថៃវាថតអញ្ចឹងមែននឹងវាយកមកឲ្យឯងផុសគ្រប់គ្នាអញ្ចឹងអីបោកបានតែខ្លួនឯងលួងចិត្តតែខ្លួនឯងទេទាំងអានេះសរសេរផុសទាំងអានេះអីនោះណាគ្រាន់មកលួងចិត្តខ្លួនឯងមួយឆាវមួយឆាវទេការពិតទទួលយកទៅហើយបំពុលចុយម្រាយបំពុលព័ត៌មានប្រឹងលើកកាន់ជើងអាហ៊ុនសែនខ្លាំងណាស់ចំពោះខ្ញុំខ្ញុំជឿដល់ប្រាសាទតាក្របីគឺថៃកាន់កាប់ខ្ញុំអត់លួងចិត្តខ្លួនឯងទេ
ประเทศคุณเองหน่วยตะจุยประเทศคุณเองรับมือทหารคุณเองแต่เงือบหน่วย กวกคะเนียคอมมารบออยประเทศชาติกวกคะเนียคอมมอจากปะเปือนมอจากโกนมอจากแม่เอามอก็ยังงาทะเนเงือบมอมก็นามือเตกลายเกิดซบหนูซบนข้างปรีหนู សពនៅខាងប្រទេសនោះតមកមើលមិននៅទីក្នុងប្រទេសអាត់คลิปพิมพ์เป็นพิมพ์เนาะមកមើលថាវាងើបប្រមាណเนี้ย กวคเนียคอมรบออยปะจอลยังจะแกอีซีมนะกินเอาเธอพิธีออยลอไออันนี้มันเนื้อได้มันเนื้อทั้งคนนะมันเมียนโกนมันเมียนแม่เมียนเอาคนเองนะไม่ไงจะนับ ไม่เด้งจะนับปีกมาเด้งจะนับหน่วยบริจาคเจริญเจริญบริจาคเอาเวียมายั่วศพขแมรเมียนศพไทยเตมามือนะเบอร์ศพไทยเตียนน้องเปียเธอไอชุดทหารกัมพูชานะน้องแรงกัดชุด ทหารกัมพูชาพอปะเนาะ ก็เปื้อนเปื้อนสุยคลุงอ่าชายแดนเอาเฮยหนู เกิดไปเรียนจะนับนี่นมคะเนียมารื้อมือซบอยู่ต่อเธอพิทงพิธีอ้อยคะเนียละ คะเนียเขามารบอ้อยลอไอ้เมยดอลเจ๊
ស្ថានភាពបច្ចុប្បន្នណាជាស្ថានភាពធ្ងន់ធ្ងរដែលក្រោមរបបហ៊ុនសែន40ឆ្នាំនេះយើងមិនដែលឃើញថាសភាពការវាធ្ងន់ធ្ងរដល់កម្រិតហ្នឹងសូមបងប្អូនសម័យគិតថាបើសង្គ្រាមនេះនៅតែបន្តប្រហែលថ្ងៃប្រហែលសប្តាហ៍ប្រហែលខែទៀតចុះណាតើប្រទេសកម្ពុជាមានមធ្យោបាយតតាំងជាមួយថៃឥឡូវនេះយើងធ្លាប់ណាយើងមានសម្ភារៈខ្លះប៉ុន្តែពេលច្បាំងគ្នានេះគឺសម្ភារៈយើងវាមានកម្រិតតើអ្នកណាផ្ដល់មធ្យោបាយឲ្យយើងអ្នកណាមកជួយយើងដូចខ្ញុំនិយាយពីដើមទីអត់មានអ្នកណាមកជួយរបបហ៊ុនសែនទេពីព្រោះជារបបចោរអ្នកណាមកជួយចោរអានោះគឺចូលដៃជាមួយចោរហើយអញ្ចឹងប្រទេសកម្ពុជាឯកោអស់មានសម្ភារៈអស់មានក្របរំសេវយកមកតទល់ជាមួយថៃតើពេលហ្នឹងវាទៅជាយ៉ាងម៉េចពេលហ្នឹងយើងរងគ្រោះកាន់តែធ្ងន់ថែមទៀតតើពេលនោះណាតើស្ថានភាពសឹកវាទៅជាយ៉ាងម៉េចហើយកុំមើលតែស្ថានភាពសឹកមើលស្ថានភាពហិរញ្ញវត្ថុហ៊ុនសែនរស់ដោយសារចោរចិញ្ចឹមរាប់ពាន់លានដុល្លារពាន់លានដុល្លារដល់ឥឡូវអាកាស៊ីណូអាល្បែងស៊ីសងអាសកម្មភាពឧក្រិដ្ឋកម្មឆ្លងដែនអនឡាញនោះណាត្រូវបញ្ចប់ចង់បញ្ចប់ចង់ឬមិនចង់គឺវាត្រូវបញ្ចប់ហើយព្រោះវាមានបំផ្ទុះតម្លាក់បបែកអីវាបញ្ចប់ដោយខ្លួនវាអញ្ចឹងហ៊ុនសែនរស់យ៉ាងម៉េចម្យ៉ាងវិញទៀតពលរដ្ឋខ្មែរពលករខ្មែរ2លានអ្នកនៅប្រទេសថៃសេដ្ឋកិច្ចប្រទេសកម្ពុជាណាដែលអាចដំណើរការទៅបានណាគឺមួយផ្នែកធំដោយសារខ្មែរនៅក្រៅប្រទេសផ្ញើលុយទៅឲ្យបងប្អូនម៉ែឪនៅស្រុកខ្មែរផ្ញើលុយដើម្បីរស់ផងដើម្បីសងបំណុលផង។
តែឥឡូវនេះណាយើងជនជាតិខ្មែរពលករខ្មែរ2លាននាក់រស់នៅប្រទេសថៃតើរស់បានដល់ណារស់បានយ៉ាងម៉េចរស់បានជាធម្មតាទេបើអត់មានមធ្យោបាយផ្ញើលុយមកស្រុកខ្មែរណាតើគ្រួសារខ្មែរណារស់យ៉ាងម៉េចពលករខ្មែរម្នាក់ណាចិញ្ចឹមពលរដ្ឋខ្មែរយ៉ាងតិចណាស់ក៏2នាក់នៅស្រុកខ្មែរដែរអញ្ចឹង2លាននាក់នៅថៃណាចិញ្ចឹមពលរដ្ឋខ្មែរ5 6លាននាក់អញ្ចឹងអ្នកណាអ្នកចិញ្ចឹមបើយើងបាត់អាប្រភពដែលយើងធ្លាប់ទទួលពីថៃមកតើអ្នកណាអ្នកចិញ្ចឹមតើរស់យ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងវាជ្រួលច្របល់ហើយមិនមែនតែរឿងសឹកទេច្បាំងគ្នាដល់ណាដល់ណីខ្ញុំមិនអាចនិយាយប៉ុន្តែបើនិយាយពីជីវភាពប្រជាពលរដ្ឋគឺធ្ងន់ធ្ងរមែនតើបើថវិកាសម្រាប់ទ្រទ្រង់របបហ៊ុនសែនដែលអត់មានពួកចោរផ្ដល់ថវិកាឲ្យនោះដូចមុនទៀតអាហ្នឹងក៏ធ្ងន់ធ្ងរមែនតើខ្ញុំជឿថារបបហ៊ុនសែនណាវាកាន់តែជ្រាយទៅទន់ជ្រាយទៅហើយប្រហែលថៃគេដឹងអញ្ចឹងគេថាគេបន្តវាយបន្តិចទៀតទៅហ៊ុនសែននឹងទន់ដៃទន់ជើងខ្លួនឯងហើយពីព្រោះវាអស់លុយវាអស់ខ្យល់ដកហើយគ្រឿងអាវុធនេះអត់មាននរណាជួយទៀតว่าរបបហ៊ុនសែននេះធ្វើឲ្យស្រុកខ្មែរឯកោ
เรื่องของไทยกับเขมร นะครับหลังจากที่เขมรมีการทำหนังสืออย่างเป็นทางการมาขอทำการเจรจาหลังจากที่มีการเปิดการเจรจาเกิดขึ้น ตอนแรกบอกว่าเขมรจะไม่เจรจาในประเทศไทยจะไปเจรจาที่มาเลเซียแต่ไทยก็ไม่ยอม สุดท้ายเขมรก็ยอมทำการเจรจา นะครับเขมรก็โวยวายบอกว่าต้องใช้เครื่องบินรบนะ ไทยต้องใช้เครื่องบินรบนะเพราะหวังปกปิดความพ่ายแพ้ในสมรภูมิภาคพื้นดิน รัฐมนตรีสำนักนายกของ เขมรนะครับ ระบุระหว่างสงครามไทยเขมรเป็นบางอย่างที่กัมพูชาไม่มีการพ่ายแพ้ และไทยไม่มีทางชนะ เขาชี้ว่าการที่ไทยใช้เครื่องบินขับไล่ทิ้งบอมลึกเข้าไปในดินแดนของเขมรไม่ใช่ชัยชนะแต่เป็นเพียงความพยายามปกปิด ความปราชัยในสมรภูมิคือเขมรก็ยังคงไม่ยอมรับพูดง่ายๆ ในขณะที่ เขมรก็ยังมีการเรียกร้องนะครับให้ทุกชาติ งดใช้เครื่องบินของการบินไทยกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม โดยกระทรวงการต่างประเทศของเขมร นะครับออกคำแนะนำให้กับชาวเขมรชาวต่างชาตินะครับระงับการใช้สายการบินต่างๆของไทยเป็นการชั่วคราว นะครับเรียกว่าเป็นการ sanction ประเทศไทยนอกจากนี้ยังไม่จบนะ เขมรเนี่ย ทำหนังสือมายังประเทศไทย ขอเจรจาสงบศึก โดยมีเงื่อนไขสำคัญด้วยนะครับ ว่าไทยจะต้องออกจากพื้นที่ ที่เข้าทำการยึดครองทั้งหมด 11 จุด อ้างว่าเป็นพื้นที่ของเขมร เขมรจึงจะทำการหยุดยิง นะครับนั่นคือคำตอบเลยนะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับทั้งเล่นงานไทยยังไม่หยุดยังมีพฤติกรรมนะไม่หยุด นะครับแล้วบอกจะมาขอเจรจาหยุดยิงนะครับแล้วก็หลังจากที่ทรัมป์หลังจากที่จีนก็มีการเจรจาขอให้มีการหยุดยิงก็คงมีคำตอบว่า หยุดไม่ได้ นะครับสาเหตุที่เขมรมาเจรจาหยุดยิงในช่วงเวลานี้เพราะอะไร เพราะใกล้ปีใหม่ นะครับกำลังพลตัวเองก็พ่ายแพ้สภาวะเศรษฐกิจก็ตกต่ำ แก้ปัญหาภายในประเทศก็ไม่ได้ นะครับโลกกำลังล้อมเขมร นะครับการโจมตีของทหารไทยมุ่งเบื้องการปิดด่านเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์ มุ่งเรื่องของการลุกคืบเป็นสำคัญ 3 ยุทธการหลัก นะครับที่ดำเนินการอยู่ณปัจจุบันประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เขมรขวัญกำลังใจก็ไม่มีนะครับทหาร ก็พ่ายแพ้ นะครับก็อ้างว่าพอมีเครื่องบินทหารไทยพยายามปกปิดจริงๆแล้วเครื่องบินเนี่ยมันต้องใช้นำไปก่อนแล้วค่อยทหารราบทีหลัง เป็นหลักการรบปกติอยู่แล้ว <coughs> นะ <coughs> ซึ่งทางเขมรเนี่ย ก็อ้าง นั่นก็ฟันธงได้เลยฮะเกมนี้ยังไม่จบถึงแม้จะมีการเจรจาก่อนสิ้นปีอีกรอบหนึ่งนะครับเกมนี้ยังไม่จบ ศึกระหว่างไทยเขมรยังคงจะต้องดำเนินการต่อไป จนกว่าจะมีผู้แพ้ชนะอย่างชัดเจนและแน่นอน จะต้องไม่จบในรัฐบาลอนุทินชาญวีรกุลนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ